ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเพจ summit Honda ยูสคาร์นะครับ สาขาพัฒนาการนะครับ ครับ วันนี้เล็กนะครับมา พามาชมรถสวยๆ เข้าใหม่1คันนะครับ เป็นตัว Honda CR-V นะครับ 2.4e นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ลูกค้าครับ สภาพสวยมากเลยนะครับคันนี้รถปี 2018 นะครับ เลขไมล์ วิ่งน้อยมากครับ อยู่ที่ 12,000 กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากครับลูกค้า ใครมองหารถสภาพ สวยๆ ไว้ใช้งานนะครับราคาต่างจากป้ายแดงประมาณ 400,000 นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยมาก ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เองนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวดูรถรอบคันเลยครับ ว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เชิญชมเลยครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพาชมรถรอบๆคันนะครับ คันนี้สภาพสวยมากเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ลูกค้าครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ สภาพสวยเลยครับ ครับ รถที่โชว์รูมเรานะครับ ผ่านการตรวจเช็ค 210 รายการนะครับ 210 รายการก็มี อุปกรณ์ทุกอย่างที่มากับรถใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ ตัว 210 รายการนะครับ เป็น ผ่านการตรวจเช็คจากช่างมืออาชีพนะครับของ Honda เลยนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้รองรับน้ำมันนะครับ 91 95 E20 E85 แล้วนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนี่สวยเลยครับ ลูกค้า คนเก่าดูแลเป็นอย่างดีครับ ครับ ตัวฝาโปร่งท้ายนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ลูกค้า สภาพโดยรวมสวยมากครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ โทนดำนะครับ ตัวนี้นะครับดู ปิดไฟฟ้าครับ ลูกค้าสะดวกสบายนะครับ ลูกค้า กลับมาดูแถว 2 นะครับ ภายในสะอาดมากครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับ ผ่านการฆ่าเชื้ออบโอโซนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ รีบเข้ามาชมรถได้นะครับ เลขไมล์น้อยมากครับ ครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ คันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับโชว์รูมเราเปิดทุกวันทำการเลยนะครับ ลูกค้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างที่เราให้ไว้ได้เลย หรือ add ID LINE สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ลูกค้าครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ ครับ เล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ